มาแล้วอาจารย์ใช่ไหม
ครับ
ได้รับบริจาคจากอาจารย์สวัสดิ์น้ำมัน
อันนี้อาจารย์สวัสดิ์มีสรรพคุณอะไรอะคะช่วยช่วยบอกนิดนึง
อ่า โอเคเม็ดพึ่งเม็ดเม็ดพึ่งกันครับ
มีพึ่งคัน
อ่ารักษาเพลได้ครับให้คนสามเพลได้
อ่า เป็นเป็นเป็นไม้ยืนต้นใช่ไหมคะ
มาอยู่ตอนขนาดนี้ครับ
ถือว่าต้นกัน
ครับ
ถือว่าต้นกันแต่ในช่วงหมอไปแก่เกิดแต่โยกงล้านะคะ
คงแล้วคงแล้ว
กงล่าอยู่ล็อกไรวัน
เป็นไง
เดี๋ยวไปปลูกกัน
ตกลง ตกลงที่บ้านมีไหมอะคะที่ที่พื้นเพเดิมก้องตอนนี้ที่กงล้ามาไหม
ไม่ ไม่ไม่ใครได้อยู่บ้านบอกว่าสิบปีเราไปอยู่บ้านเด็ก
อ๋ออ๋อจะมา
อ๋อ
เด็กเด็กไปเรียนอยู่
เลย
ซึ่งก็เดี๋ยวไปไปหาเรื่องว่าใน
อ๋อ
ยัง
ซึ่ง
พื้นที่อะ
ยัง
ตอนแรกเป็นเป็นอาจารย์เป็นคุณครูไหมนี่คะแต่เด็ก
ให้อาจารย์ว่า มัน
อ๋อ
โอเค
แต่ว่าอาจารย์ว่านมาดีถึงล่ามีด้วยเดี๋ยว
ยังรอดเลยโดยเฉพาะที่
อ๋อ
ลองไป
ตอนนี้ที่เห็นมากๆคือที่กูโบที่
เขียนไว้
ที่เขาฟังครบอิสลามมัน
อ๋อ
เพราะมันเป็นต้นไม้ก็เป็นวายแต่ในส่วนนี้ก็มากับเวนเพราะมันกินตี
อาจารย์เราไม้มันเห็นมันต้นใหญ่นี่ที่ที่แรกก็มูลนั้นตึงต้นไม้มันเอาไปทำอะไรได้มั้งไหมอะ
ได้มันอะแข้งมันอะแข้ง
อ๋อกี่ปีอะอาจารย์ต่อยเติบ
จะไปลูกไปลูกมันแปดปีเจ็ดปีที่บ้านปลูกไปลูกเลยเจ็ดปีเป็นเลยเจ็ดปีเป็น
อ๋อ ซึ่งส่วนที่เราใช้นี่ก็คือส่วนลูก
ก็ที่ลูกนี่ลูก
อาจารย์เอากันไหมหรือ
ไม่ค่ะไม่ค่ะเดี๋ยวก่อยมาลาวค่ะ
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก นี่ลูกเนี่ยเนี่ยมัน
นี่อาจารย์เอาไปใช้
ไม่เอาไปขอได้ไหม
น้ำมันในลูกไม่ออกไม่ออกจากผมมันต้องปีนะไม่ออก
ซึ่งซึ่งจุดประสงค์ของอาจารย์พอเอาไปพกพอขยายพันธุ์เนี่ยอาจารย์เอาไปทำอะไรต่อค่ะ
เพื่อเดี๋ยวน้ำมันคันเอามารักษาไว้ลูกหลาน
อ๋อน้ำมันขัน ไปทำงาน
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ว่ารุ่นเราไม่รู้ตั้นไม้ว่างมันยังไงเป็น
ไม่นานเออตันไม่นานเจ็ดปีเจ็ดปี
เจ็ดปีเหรอ
ท่านท่านท่าน
ตัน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 
การโลกลาวซึ่งมันเป็นไม้ที่ห้ายากันนะใช่ไหม
ท่านค่ะ อืม
อ่า
ค่ะ
อ่าไม้ที่บ้าน
เจ็ดปีเจ็ดปี
กล้องดีกล้องดีกันนะเนี่ย
เจ็ดปีเจ็ดปีในต้นปลูก.